ช่วงนี้ไปโซเชียลที่ไหนที่ไหนนะคะ ก็จะเห็นตัวเลข 875 บาท ก็เลยนึกสนุกขึ้นมาค่ะว่าในฐานะสตรีมเมอร์อย่างพวกเราเนี่ย ถ้าเรามีงบ 875 บาท เราจะทำอะไรได้บ้าง AI ตอบมาว่า 875 บาทเนี่ย มันท้าทายอยู่นะ แต่ก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์ช่วยอัปเกรดค่ะ ให้ stream ดูดีขึ้นได้ ดูเป็นมืออาชีพขึ้นได้ แล้วเขาก็จัดยกตัวอย่างมาให้ในงบนี้ให้ค่ะ อันแรกก็คือมาอันแรกสำคัญที่สุดอันนี้ก็คือไมโครโฟน เขาก็แนะนำมา 2 รุ่นนะคะ คือ Fantech Leviosa Max MCX 03 AI บอกว่าเนี่ยเป็นไมค์ราคาประมาณ 700-800 ที่เป็น USB ที่คุ้มค่ามาก สวยด้วยมี RGB เหมาะกับวางโชว์หน้า stream ส่วนอีกอันนึงก็คือ Onikuma Hogo M630 ก็ราคาประมาณ 800 กว่าบาทเหมือนกัน ตัวนี้เขาบอกเฮ้ยฮิตนะในหมู่คนเริ่มต้น เดี๋ยวไป search ใน Shopee ดูก่อนค่ะ เฮ้ย หน้าตาน่ารักอยู่นะ ทุกอันทุกร้านก็คืออยู่ในงบประมาณ 700-800 หมดเลย อันนี้คิดว่าถ้ากดในมือถือนะคะ ใส่คูปองอะไรก็น่าจะราคาดีกว่านี้ค่ะ อันนี้ 7,000 ชิ้น 1,500 รีวิว ถ้ามีขาจับไมค์ด้วยก็1,000 กว่าบาท ถ้ามีแค่ขาจับไมค์อย่างเดียวเราก็มองว่าเฮ้ยเพิ่มมาตั้ง 500เนี่ยไม่คุ้มอะ่ะแต่มี shock mount ด้วยก็โอเค เดี๋ยวนะ ชัวร์นะ มันมี shock mount จริงๆใช่ไหม ไม่รู้อ่ะมันมีรูปโชว์อ่ะแต่รายละเอียดมันไม่บอกอ่ะ แต่ก็น่าจะมี shock mount ล่ะค่ะ เพราะว่าในตัว item เขาที่เป็นขาไมค์นะคะ มันมี shock mount มาให้ด้วย ก็เดาว่าถ้าเป็น bundle นี้ก็น่าจะมี shock mount มาให้แหละ ไปดูรีวิวต่อ 1 ดาว 1 ดาวมาก่อนเลย ใช้ไป1 สัปดาห์พัง ไมค์ช็อต เสียงแย่ เสียงแตก ไมค์ชอบปิดเอง เปลี่ยนแสงเอง เราไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีนะ อันนี้คือเราก็เพิ่งเปิดดูพร้อมๆกับถ่ายคลิปนี้เหมือนกัน เสียงก้องก้องแหลมๆ อันนี้มองว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับไมค์ราคา budget นะคะ มาอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น Fantech MCX 01 อ้าว ไอที่อยู่ในงบมันก็คือรุ่นเมื่อกี้คือ 03 ถ้า 01 อ่ะ เกินงบเราละ แต่ถ้าใช้คูปองล่ะ โอ้ยตะกร้าฉัน กดในมือถือดีกว่า คือถ้ากดโค้ดกดอะไรนะคะ ก็อยู่ในงบที่ได้อยู่ ไม่ถึง 800 ค่ะ 760 เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะน่าสนใจกว่า ดูรีวิวก่อน 1 ดาว ไม่ดีเยี่ยม แต่สายมีปัญหา โอเค สายเราหาสายอย่างอื่นเปลี่ยนได้ เสียงไม่ออกครับ ก็อาจจะเป็น defect ใช้แล้วหลุดจนคอมค้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นสายเป็นที่ connection ได้ เป็นที่ได้หลายอย่างค่ะ ไม่เหมือนมีเสียงติดซ่าเสียงอืดตลอดเวลา ใช่ ไมค์ทุกตัวมี self noise อยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าตัว self noise เนี่ย จะชัดหรือจะดังแค่ไหน ส่วนเนี้ยมีผลกับราคาไมค์เยอะพอสมควรเลยค่ะ คือเขาเรียกว่าอะไร ยิ่งไมค์ที่ self noise ต่ำมันก็จะยิ่งแพงไง โดยรวมอันนี้ดูแล้วใช้งานได้น่าจะใช้งานได้เมื่อเทียบกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ตัวเมื่อสักครู่นี้มันสวยอะมา มีแนะนำตัวไหนอีก โอนิคุมะ M630 ตัวนี้ถ้าใส่โค้ดอะไรไปแล้วจะอยู่ในงบไหมนะ กดโค้ดบนมือถือนี่ง่ายที่สุดแล้ว กดในคอมนี่มีเอาไว้กดลงตะกร้าเฉยๆค่ะ เอาไว้อ่านรายละเอียด โอเค อยู่ในงบนะคะ อยู่ที่เห็นไหมว่า 711 บาท อันนี้หลังจากใส่โค้ดส่งฟรีกับลด 20% ไปละ ไปอ่านรีวิวกัน 32 รีวิวเองเหรอ แต่อันนี้ขายไปแล้วถึง 2,000 ชิ้น 32 รีวิวถือว่าน้อยไปนะ แต่เดาว่าอาจจะใช้งานได้ดีก็ได้ค่ะ ก็คือปานกลาง ก็ไม่มีอะไรให้ชม ไม่มีอะไรให้ด่า เขาก็เลยไม่รีวิว แล้วเดี๋ยวลองร้านอื่น จริงๆมันมีไมค์ตัวหนึ่งอะโอ้โห อันนี้ขายไป 600 กว่าชิ้น 83 รีวิวเยอะกว่าเมื่อกี้อีก ไม่มีดาวน้อยๆเลย มีแต่แบบเสียงดีมาก อ้าว แต่เสียงที่ได้ก็ไม่ดีหรือแย่ พอใช้ได้ ก็เรียกว่าอะไรนะ เหมาะสมกับราคาละกัน ก็ตามคาดค่ะ คือคนที่ซื้อไปเขาก็รู้สึกว่าก็โอเค ก็ไม่มีอะไรให้ชม ไม่มีอะไรให้ด่า ก็ถือว่าโซโซไปค่ะ มา มันหน้าตาเหมือนกันเลยอะแต่เขาไม่บอกรุ่น นี่เป็น Official นะ แต่ไม่บอกรุ่น แต่หน้าตาเหมือนกัน ก็เดาว่าก็น่าจะรุ่นเดียวกันแหละ ไหนดูซิ 4,700 รีวิว แต่1ดาวแค่ 12 12เขาไอ้12 รีวิวเองนะ ถือว่าน้อย อันนี้เสียงไม่ขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้เป็น technical issue ไม่ว่าจะถูกแพงมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดค่ะ คุณภาพเสียงเกินราคา แต่มีปัญหาเชื่อมต่ออ่ะ อันนี้2คนละ สายหลวม อันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่อง connection จริงๆละ อันนี้เสียงช็อต ต้องเสียบใหม่ทุกครั้งเวลาไลฟ์ ไอ้เรื่องต้องเสียบใหม่ทุกครั้งเวลาใช้งานเนี่ย Samson C เอ้ย Samson Q2U ก็เป็น ไม่ตัดเสียงรบกวน เรื่องของการตัดเสียงรบกวนนี่จะบอกว่าอะไรดีล่ะ สิ่งที่ดีที่สุดอะคือการใช้ไมค์ set up ไมค์ให้ถูกต้อง ใช้ในสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีเสียงรบกวนน้อยที่สุด ยิ่งไมค์ดียิ่ง sensitive ยิ่งเสียงรบกวนเข้ามาระเบิดระเบ้อเลย แล้วก็ในส่วนของเรื่องตัดเสียงรบกวนเนี่ย ถึงตัวไมค์เขาจะไม่ได้มีฟีเจอร์นี้นะคะ ก็มีโปรแกรมอีกมากมายเลย คนที่เขาบ่นแบบนี้เขาอาจจะเอาไปใช้กับมือถือ หรือเอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่คือไม่สามารถที่จะลงโปรแกรมอะไรได้เยอะ หรือไม่ได้มีโปรแกรมที่เขาใช้อาจจะไม่ได้มีoption อะไรมากมาย แต่ถ้าใช้งานบนคอมหรือ PC นะ คือมันมีโปรแกรมอีกเยอะแยะเลยโปรแกรมฟรีให้เราเลือกมาใช้นะคะ ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวน แต่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยชอบใช้ค่ะ เพราะพวกโปรแกรมตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะลดคุณภาพของเสียงไมโครโฟนลงด้วย คือบางทีเราอุตส่าห์ดูรีวิว ซื้อไมค์คุณภาพมาที่รู้สึกว่า โอ้ยมันเจ๋งมันดีอะแล้วเราก็มาลดคุณภาพไมค์ที่เราซื้อมาด้วยโปรแกรมตัดเสียงรบกวน ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะ คือถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้ โอเค โดยรวมเท่าที่อ่านรีวิว ตัวนี้น่าสนใจค่ะ แต่จริงๆนุ้ยเคยเห็นรีวิวของพี่เปา I have CPU เกี่ยวกับไมค์เนี่ยมันนานคลิปเก่าแล้วมันมีไมค์ตัวหนึ่งที่พี่เปารีวิวแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันได้อย่างนั้นจริงๆเหรอ มันก็น่าสนใจลองซื้อมาเล่นบ้างเหมือนกันนะ ลองหาดูก่อน คลิปนี้ปะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
น่าจะคลิปนี้เนี่ยแหละ
ชัวร์ใช่ไหม อันนี้ชัวร์นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I have CPU ผมเปา I have CPU ต่อไป Free Fire ครับ อันนี้ Free Fire นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I have CPU ผมเปา
Wi-Fi K683B
I have CPU เหมือนกันเหรอ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
683 B boy โอ้ เกินงบ 875 ของเราแน่ ๆ ค่ะ แต่รีวิวเยอะนะ อันนี้คือเขาบอกว่าเสียงที่หูฟังเราได้ยินนะคะ กับเสียงที่เรา record เสียงที่ออกมาจริงเนี่ย หูฟังอะดังกว่ามอนิเตอร์กับเสียงที่เข้าเครื่องอะมันไม่เหมือนกัน อันนี้ที่ฟังอยู่ก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคิดก่อน ซื้อมารีวิวดีไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน เรากลับมาที่ในเรื่องของ 875 บาทของเราก่อนค่ะแม่ดูเรื่องใหม่นี่ไม่ได้เลยนะ อันต่อไปเป็นเว็บแคมเขาบอกว่า Lapua C260 กับ C200 Lapua เนี่ยนุกเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่ามันมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมาจากโรงงานเดียวกันกับ Logitech ไอ้เรื่อง fact ข้อเท็จจริง อันนี้นุกไม่ทราบเหมือนกัน C260 Full HD ถือว่าราคาดีเลย อันนี้คือราคาก่อนคูปอง 950 ก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้มีใครบ่นใครว่าอะไรค่ะ อยากเห็นภาพรีวิวเหมือนกัน แต่อันนี้หนูไม่สนใจในเรื่องของไมโครโฟนที่ตัวกล้องนะ คือขอดูภาพอย่างเดียว แต่เรารู้สึกเฟรมไม่ smooth อ่ะ อันนี้เรามองว่าถ้าเราสามารถนะคะ ใช้ตัวกล้องมือถือเราแทนได้ อันนี้ดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้กล้องมือถือแล้วอยากได้กล้องเว็บแคมราคาประหยัด ก็ประมาณนี้ก็มองว่าถ้ามองว่ามันคือกล้องนะ ให้เห็นหน้าเราเอาไว้ประชุมหรือเอาไว้ทำคอนเทนต์ คือขอแค่มันเป็นกล้องอะ่ะ มันก็โอเค ring light พร้อมขาตั้งด้วย 350ถึง500 จริงๆ ในเรื่องของภาพนะสำหรับคนที่ใช้กล้องเนี่ย เรื่องของไฟเห็นด้วยมากๆค่ะ คือการอัปเกรดไฟการใช้ไฟเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันคุ้มค่ากว่าการอัปเกรดกล้อง แต่ส่วนไฟในราคา 300-500 เอาแบบรวมแบบครบเซตเลยนะ มีขาด้วยอะไรด้วยเนี่ยจากประสบการณ์นะคะ มันไม่คุ้ม มันแพงค่ะ เพราะว่าส่วนตัวนุชเองคือนุชซื้อมาวางไว้เฉยๆ ถ้าซื้อมาไม่ได้ใช้ก็คือแพงค่ะ มันมีค่ะหลอดไฟในราคาประมาณ100-200 คือหลอดไฟบ้านที่มันเป็นหลอดไฟ LED เนี่ยก็ใช้ได้ มันก็อยู่ในราคาเล้งเนี้ยแหละถูกกว่าด้วย แต่แค่ตัวหลอดมันไม่พอไง มันก็ต้องมีตัวโคมด้วย แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าจะซื้อแบบตัวซื้อโคมซื้อ softbox มาด้วยแล้วใช้หลอดไฟบ้านด้วยนะ มั่นใจว่างบ 875 เอาอยู่ เดี๋ยวนุชจัดเซตให้ดีกว่า มา softbox ถูกๆ ขอถูกๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยหน้าตาเนี้ย แต่อย่าคาดหวังนะ คือนุชเคยซื้อมาละ ผ่านไป1ปีตัว diffuser ค่ะ ตัวไอแผ่นขาวๆที่ไว้กรองแสงอะขาด เอ้ย ราคาไม่เปลี่ยนเลยอะเดี๋ยว refresh ใหม่อีกรอบ อ่ะ ราคาเปลี่ยนแล้ว2ชุดไม่มีหลอดไฟ600กว่าบาท เดี๋ยวเราเริ่มชุดเดียวก่อน1ชุดไม่มีหลอดไฟไม่ได้หรอ เราไม่อยากได้หลอดไฟ หลอดไฟแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยเอาแบบที่นุชใช้อยู่นะ โอเค นุชว่ามันโอเคมันใช้ได้เลยแหละ ตอนนี้นุชก็เปิดตัดเงาอยู่ค่ะ เรื่องคุณภาพเรื่องCRI ใช้ได้ แต่ mark เอาไว้นะคะว่าก็อย่างที่เรารู้อยู่ค่ะ คือของจีนเนี่ย แต่ละล็อตแต่ละโรงงานมันก็ไม่เหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะหน้าตาเหมือนกันก็เหอะ อะไรที่มัน no brand หรืออะไรแบบนี้คือทุกอย่างมีความเสี่ยง ถ้าเรารักนะคะที่จะลองของ budget เราก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยว่ามันก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่แค่บอกว่าของนุชมีไฟหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วมันโอเคใช้งานได้ เอาชุดเดียว ขอขาด้วย เขามีหลอดไฟมาให้ก็มีเอาก็เอา อันนี้ 397 บาทใช่ไหมขั้วเป็นขั้ว LED ไม่ใช่ขั้ว LED ขั้ว E27 คือเราไม่รู้ว่าจำนวนวัตต์ที่เราใช้อะค่ะ ความสว่างที่เราต้องการเนี่ย มันควรจะประมาณไหนที่เราต้องการนะ เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างของเรากับไฟขนาดของห้องนะคะ แล้วก็มัน vary อะคอนเทนต์ที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหลอดไฟสตูดิโอในหลายๆ ยี่ห้อนะคะ ส่วนมากหรือแม้แต่กระทั่งอันเนี้ยเขาถึงมีรีโมทค่ะ ให้เราปรับเพิ่มความสว่างของไฟได้ เพราะก่อนที่เราจะซื้อเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องการความสว่างขนาดไหน ซึ่งมันก็คือหน่วยลูเมนหน่วยลักซ์ซึ่งคนส่วนมากเนี่ยที่ยังไม่เคยมีต้องการที่จะไฟตัวแรกสักตัวเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราต้องการความสว่างแค่ไหน หลอดไฟสักหลอด แสงสีขาวแสง cool white คือประมาณ 4,000 อุณหภูมิสีนะคะ ประมาณ 4,000 เคลวิน คือถ้า 6,500 เคลวินนะคะ มันขาวมากเกินไป จริงๆอ่ะ พวกหลอดไฟสตูดิโอหรืออะไรพวกนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 เคลวินค่ะ Cool White ก็เหลืองไปนิดนึง แต่ว่าโอเคนะ เป็นแสงเป็นสี neutral อยู่ตรงกลาง ถ้า 3,000 เคลวินอ่ะมันเหลืองไปค่ะ โอเค แต่ถ้าคนมองว่าฉันอยากได้ring light นะคะ เพราะว่ามันเล็กแล้วมันก็กระทัดรัดคือใส่softbox ใช้หลอดไฟแบบเซตแบบนี้มันกินพื้นที่เยอะ อ่ะ อันนี้ก็เข้าใจได้ แต่แค่จะบอกว่าอันนี้นุแค่หมายถึงว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้นะ แต่ในเรื่องของการใช้งาน practical อ่ะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้ live stream นะคะ หรือหันหน้าติดเข้ากำแพงแบบนุชเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะค่ะ มันจะเกะกะ จริง Cool White นะคะ ก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือโตชิบ้าโตชิบ้าเป็น แบรนด์ที่ทำหลอดไฟ cool white ออกมา เยอะอยู่หลายสีเขาเรียกอะไร มีหลายขนาดหลายรุ่นให้เลือก เวลาที่นุชไปซื้อตามร้านไปโฮมโปรอะไรแบบนี้นุชมักจะได้ cool white ยี่ห้อโตชิบ้ามากกว่าที่จะเป็น Philips นะ คือ Philips มักจะเจอไม่ warm white ก็ daylight ไปเลย แต่นุชเคยเห็นหลอดไฟในห้างเขาเขียนว่า CRI 90 ส่วนมากพวกนี้จะ CRI ประมาณ 80 คือบางทีอ่ะส่วนมากเลยดีกว่า ในออนไลน์นะคะ ในเว็บแอปช้อปปิ้งต่างๆ เนี่ย เขามักจะไอ้พวกหลอดไฟบ้านอ่ะเขามักจะไม่ค่อย ลง detail นะคะ ในเรื่องของค่า CRI ไอ้ที่นุชเห็นน่ะคือนุชไปเห็นคือจับพลิกกล่องนั่งอ่าน ตอนเวลาที่เราไปซื้อตามห้าง หลอด LED E27 Cool White CRI 90 มีไหม คือจำไม่ได้ว่ารุ่นไหนถ้าใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะคะไอ้นี่ก็ไม่น่าอ๋ออันนี้ CRI 90 เห็นที่กล่อง เออ ราคาไม่แพงด้วย 125 บาท แต่ว่าอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ 8 วัตต์ค่ะ บางคนอาจจะต้องการกำลังไฟที่สูงกว่านี้ คือเดี๋ยวนี้หลอดไฟ LED แบบหลอดไฟบ้านแบบนี้มันก็ให้ค่า CRI ที่สูงถึง 90 แล้วอะบางทีคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลุ้นคุณภาพไฟนะคะ กับหลอดไฟตามแอปช้อปปิ้งที่ อ้างว่าเป็นหลอดไฟสตูดิโอ เพราะส่วนมากแล้วค่า CRI จะประมาณ 70 ไม่เกิน 80 แต่สิ่งที่เขาเน้นนะคะของพวกนั้นก็คือ 1 ถูก 2 สว่างแบบบุ้มวึ่มเลย แต่หนูมองว่าคือซื้อพวกนี้คุณจะได้ไฟที่คุณภาพสวยกว่า แล้วในราคาที่ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป มาต่อ เรื่องไฟผ่านไปแล้ว เซตเริ่มต้นครบวงจร ไมค์กับไฟวงแหวนขนาดเล็ก อันนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยนะว่าตัวหนูเองมีประสบการณ์ไม่ดีจริงๆค่ะ กับพวกไฟจีน ไฟ ring light ไฟ panel ที่ราคาไม่กี่ร้อยอ่ะหนูมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีค่ะ คือซื้อมาแล้วมันใช้งานจริงแล้วมันไม่สวย มุมมองสำหรับ creator 6 ปีแบบคุณแม่ยังอุตส่าห์จำได้อีกนะ ด้วยประสบการณ์ที่คุณมี ผมแนะนำว่าถ้าอุปกรณ์พื้นฐานไมค์กล้องที่มีอยู่เดิมดีกว่าของราคาหลักร้อยเหล่านี้อยู่แล้วนำงบ 875 บาทไปลงกับ Accessory เพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำงานของคุณอาจจะคุ้มกว่า ด่าฉันเลยเหอะ แขนจับไมค์แน่ ช่วยจัดสรรพื้นที่โต๊ะ stream แขนจับไมค์ฉันก็แพงกว่านี้จ้ะ green screen แบบผ้าสำหรับลบพื้นหลังอ่ะอันนี้เรายังไม่มี เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะซื้อ green screen เอามาวางเผื่อจะทำคอนเทนต์เผื่อจะทำ background นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แต่เราคิดดูอีกทีก็ขี้เกียจขี้เกียจมานั่งตั้งขามานั่งขึงผ้า แล้วก็ต้องมานั่งรีดผ้าให้มันเรียบอีก และเดี๋ยวนี้พวกโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมเลยนะเขาก็ใช้ AI ช่วยค่ะ คือสามารถตัดภาพพื้นหลังได้แบบใช้ได้เลยอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ green screen controller ราคาประหยัด ฉันก็ใช้อยู่ค่ะ อุตส่าห์ด่าว่าฉันทำมาตั้งนานของที่มีก็ดีกว่านี้จะสนใจพวกนี้ทำไมแนะนำ accessory มา ถ้ารู้ใจฉันจริงอะ่ะ เธอก็จะไม่แนะนำสิ่งเหล่านี้ให้ฉัน โอเคไหมก็ประมาณนี้แหละค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์ไหมคือจริง ๆ มันก็เริ่มมาจากว่าเราเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะในโซเชียลค่ะ ตอนนี้ก็พูดกันถึงเรื่องราคาที่เขาจะเก็บเราเพิ่มขึ้นอ่ะจาก 750 เป็น 875 ตอนนี้เปิดโซเชียลก็จะเห็นแต่ 875 875 เราก็เลยแค่คิดขึ้นมาสนุกๆค่ะว่าในฐานะที่เป็นเกมสตรีมเมอร์เนี่ย ในราคา 875 บาท เราซื้ออะไรได้บ้าง ซึ่งจริงๆ แล้วถ้ามันจะเทียบกับในเรื่องดราม่าที่เขาดราม่ากันนะคะ มันเป็นมูลค่าเงินที่เท่ากันก็จริง แต่มันคนละเรื่องกันค่ะ มันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะ ก็ถือว่าคอนเทนต์นี้เราก็เอามานั่งเมาท์มอยค่ะทำสนุกสนุกอย่าคิดมากเนาะ สวัสดีค่ะ